สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาชมสวนไผ่ของบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนไผ่ก็จะออกหน่อเยอะหน่อยนะครับ โซนนี้เป็นโซนแรกนะครับ ปลูกไว้ทั้งหมด สามสิบสอง กอในช่วงแรกนะครับ เราได้กิ่งพันธุ์มาก็เอามาลองปลูกดู ก็ตัดแต่งเหลือลำใหญ่ๆไว้นะครับ อันนี้ก็หน่อเล็กๆ ก็กำลังจะออก เห็นไหมครับ นี่ฮะหน่อใหญ่ก็มี อันนี้ไปดูกอที่สองกันครับ นี่ฮะ เขาก็จะมีหน่อเล็กๆกำลังจะออกกัน ออกมาหลายหน่อเลยครับ ยังเล็กอยู่สำหรับกอนี้นะครับ ด้านในก็จะร่มรื่น หญ้าก็จะไม่ค่อยมีนะครับ กอที่สามนี้เห็นไหมฮะ ออกเรียงกันเลยนะฮะ หน่อใหญ่ๆสามหน่อและ หน่อเล็กๆตรงนี้ ก็มีอีกสองหน่อนะครับ อันนี้แถวแรกนี่มีห้ากอนะครับ อันนี้กอที่สี่ กอที่สี่นี่เป็นลำขึ้นไปแล้วครับ นู่นฮะ อันหนึ่งสามเมตรละ อีกอันหนึ่งเมตรครึ่ง ส่วนกอสุดท้ายในแถวแรกนะครับ นู่นครับ เป็นลำไปแล้ว ได้สามลำไปแล้วนะครับเนี่ย ไปดูด้านในกันครับ อย่างกอนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ด้านซ้ายมือ นี่ครับ มีหน่อเล็กๆกำลังจะขึ้น นี่ครับ เป็นตุ่มๆขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย เกือบสิบหน่อเลยนะครับ ถ้าจะโตมา กอนู้นก็เหมือนกัน อันนี้สามหน่อใหญ่ๆครับกำลังจะเป็นลำไปแล้ว เราก็ปล่อยไปก่อนครับ เพราะว่ากอเขาผมต้องการให้มีอย่างน้อยสักห้าลำ กอนี้ลำยังไม่สมบูรณ์ครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แต่ก็มีหน่อใหม่ออกมาหลายหน่ออยู่ครับ นี่ฮะ อันนั้นก็ใหญ่ ส่วนรอยนี้รอยเมื่อเช้าครับ ตัดไปหน่อนึง เจ้าของสวนเองก็ขอกินแค่วันละหน่อนะครับ ไม่ขอเยอะ นี่ครับก่อนนี้ก็มีหนึ่งหน่อ นี่ฮะ ส่วนด้านขวามือตรงโน้นนี่ มีห้าหน่อเล็กๆครับนะฮะ ก่อนนี้จะใหญ่หน่อยครับ ก็ตัดออกไปหลายหน่อละ จะมีรอยตัดเยอะหน่อยก่อนนี้ เพราะว่าเขามีลำเยอะแล้ว นี่ก็ยังปล่อยเป็นลำขึ้นไปอีกสี่หน่อนะครับเนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวมาจัดการหน่อนี้ครับ อันนี้ก็ยาวแล้วครับหน่อหนึ่งอีกหน่อหนึ่งสั้นๆ เนี่ยฮะ หน่อนู่นยาวแล้ว กินไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับ ท่านใดสนใจก็มาแบ่งปันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ ก็หลายหน่อเหมือนกันครับเนี่ย สี่หน่อ ที่โตแล้ว แล้วก็มีร่องรอยตัดไป สองหน่อครับก่อนนี้ ส่วนโซนตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นที่สอง ปลูกตรงนี้ไว้ ประมาณสี่สิบ กอชุดที่สองครับ เขาก็ยังไม่โตเท่าไหร่กำลังสร้างกอ ผมก็ทยอยตัด ที่เป็นลำเล็กๆออกนะครับเหลือลำใหญ่ๆไว้ นี่ครับ ส่วนกอนี้ก็เป็นชุดแรกครับ ก็ตัดออกไปหลายหน่อแล้วเหมือนกัน อย่างคิวต่อไปก็จะเป็นหน่อนี้แหละครับเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้เกิดจากดินนะครับเขาเปิดเกิดอยู่ข้างบน เดี๋ยวต้นเขาจะล้มนะครับก็เดี๋ยวตัดออก ตรงช่วงกลางนี่ครับนี่ เฉลี่ยแล้วตรงนี้สามสิบสองกอนี่ก็จะมีหน่ออยู่ประมาณยี่สิบห้ากอได้ครับ หน่อใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ดูอันนี้ดีกว่าครับเนี่ยกำลังอวบเลย นี่ฮะ อากาศก็มืดครึ้มครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นที่สามแล้ว ก็กำลัง สร้างกอเหมือนกันครับผม นี่ฮะ ร่มรื่นดีครับหญ้าก็เพิ่งตัดไปบางส่วน ตรงไหนที่เป็นกอเล็กๆนะครับหญ้าก็ยังเยอะอยู่ แต่ที่ชุดแรกสามสิบสองกอใหญ่ๆนี่ก็ หญ้าแทบไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปในการพาชมสวนไผ่แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ